ทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับพร้อมด้วยรัฐมนตรีช่วยเนี่ยลงพื้นที่ไปจังหวัดจันทบุรีครับก็ไปฟังเสียงผู้ค้าอัญมณีเมืองจันทร์ครับเปิดโจทย์ใหญ่เรื่องของวัตถุดิบตลาดรวมถึงเรื่องของภาษีนะครับรวมไปถึงรับฟังปัญหาลำไย นายจตุพรบุรุษพัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์พร้อมด้วยนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ลงพื้นที่ไปจังหวัดจันทบุรีครับโดยมีนายมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีพร้อมคณะผู้บริหารและผู้แทนภาคเอกชนด้านอัญมณีและอุตสาหกรรมมาให้การต้อนรับ โดยคณะก็ได้เยี่ยมชมครับตลาดกลางพลอยนานาชาติแหล่งค้าพลอยและอัญมณีที่ใหญ่ที่สุดของไทยมีชื่อเสียงยาวนานกว่า สี่สิบ ปีเป็นศูนย์กลางการค้าพลอยดิบและพลอยเจรไนที่นักธุรกิจจากทั่วโลกเดินทางมาเลือกซื้อพลอยคุณภาพอีกทั้งยังสะท้อนภูมิปัญญาท้องถิ่นด้านการเจียระไนกระทั่งกลายเป็นอัตลักษณ์ของเมืองจันทร์ จากนั้นรัฐมนตรีและคณะเดินทางไปยังศูนย์ส่งเสริมอัญมณีและเครื่องประดับจันทบุรีไปเยี่ยมชมห้องปฏิบัติการตรวจสอบอัญมณีและร่วมประชุมกับผู้ประกอบการ โดยนายจตุพรย้ำว่าจันทบุรีครับถือเป็นเมืองหลวงแห่งอัญมณีควบคู่กับการเป็นแหล่งผลไม้และแหล่งท่องเที่ยวสำคัญ พร้อมรับฟังข้อเสนอปัญหาจากทุกฝ่ายเพื่อนำเข้าสู่การประชุมคณะรัฐมนตรีโดยยืนยันนโยบายพาณิชย์พึ่งได้พร้อมผลักดันให้จังหวัดจันทบุรีเติบโตอย่างมั่นคง ทางด้านของนายมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีนะครับก็บอกว่าอุตสาหกรรมอัญมณีของจันทบุรีเนี่ยสร้างรายได้กว่า สี่หมื่น ล้านบาทต่อปีแต่ยังเผชิญกับปัญหาขาดแคลนวัตถุดิบและผลกระทบจากภาษีนำเข้าของสหรัฐ ขณะที่ภาคเอกชนครับก็เสนอให้ภาครัฐสนับสนุนการนำเข้าวัตถุดิบคุณภาพและการขยายตลาดใหม่และสร้างเครือข่ายกับต่างประเทศที่ประสบปัญหาภาษีเช่นเดียวกัน นายภูเก็ตคุณประภากรที่ปรึกษาสมาคมการค้าอัญมณีจังหวัดจันทบุรีก็เล่าให้ฟังนะครับว่าสถานการณ์การค้าพลอยของจังหวัดเนี่ยยังคงเผชิญความท้าทายอยู่นะครับโดยเฉพาะตลาดหลักอย่างจีนที่เคยมีสัดส่วนสูงแต่หลังโควิดเนี่ยลดลงเหลือราวๆ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็มีแนวโน้มชะลอตัวอย่างต่อเนื่องปัญหาสำคัญเนี่ยก็คือการเข้าถึงวัตถุดิบ เดิมทีเนี่ยไทยมีแหล่งพลอยในประเทศครับเช่นทับทิมสยามจากจังหวัดตราดก่อนจะเปลี่ยนมาใช้วัตถุดิบจากศรีลังกาและแอฟริกาในช่วง สิบถึงสิบห้า ปีหลัง ปัจจุบันต้องพึ่งพาการนำเข้าจากแอฟริกาและประเทศอื่นๆผ่านระบบประมูลและสัมปทานก็เลยอยากเสนอครับให้กระทรวงพาณิชย์หาทางเชิญชวนผู้ถือครองวัตถุดิบเข้ามาจำหน่ายในไทยโดยตรงเพื่อเพิ่มความมั่นคงด้านวัตถุดิบคุณภาพ ส่วนด้านการตลาดเนี่ยผู้ประกอบการมองว่าจำเป็นต้องหาตลาดใหม่ๆเพิ่มเติมจากตลาดเดิมนะครับอย่างเช่นอินเดียอเมริกาญี่ปุ่นและจีนโดยเสนอให้รัฐบาลสนับสนุนการเชิญชวนผู้ค้าจากต่างประเทศมาดูศักยภาพอุตสาหกรรมในจังหวัดจันทบุรีโดยตรงครับ ขณะเดียวกันยังมีข้อห่วงใยเรื่องของภาษีนำเข้าอัญมณีของสหรัฐที่เดิม ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนเป็น สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งแม้ยังใกล้เคียงคู่แข่งอย่างศรีลังกาที่อยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ก็เป็นปัจจัยที่ทำให้ผู้ซื้อเนี่ยชะลอคำสั่งซื้อ นายภูเก็ตครับยังย้ำอีกนะครับว่ามี สาม ประเด็นหลักที่อยากให้กระทรวงพาณิชย์ช่วยผลักดัน ก็คือประเด็นแรกเนี่ยสร้างช่องทางให้อัญมณีและพลอยดิบคุณภาพเข้าสู่ไทยได้มากขึ้น ประเด็นที่สองครับขยายตลาดใหม่โดยเฉพาะตะวันออกกลางเพื่อรองรับผลกระทบจากจีนและสหรัฐประเด็นที่สามสร้างเครือข่ายร่วมกับประเทศที่ได้รับผลกระทบจากมาตรการภาษีของสหรัฐ ขณะที่นายทิติเอกบุญยืนครับในฐานะรองประธานสายงานส่งเสริมจังหวัดและรองประธานกลุ่มอัญมณีและเครื่องประดับซอฟต์พาวเวอร์ก็ได้กล่าวเพิ่มเติมครับบอกว่าแม้ปัจจุบันในประเทศไทยต้องนำเข้าวัตถุดิบด้านอัญมณีเกือบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่จังหวัดจันทบุรีครับยังคงเป็นศูนย์กลางกระบวนการผลิตระดับโลกทั้งด้านการเผาและการเจียระไนที่โดดเด่นเหนือหลายประเทศก็เลยอยากจะ ให้เห็นความสำคัญตรงนี้นะครับว่าจำเป็นอย่างยิ่งที่ไทยจะต้องมีวัตถุดิบเข้ามาหล่อเลี้ยงระบบการผลิตอย่างต่อเนื่องโดยมีการเสนอให้รัฐบาลครับโดยเฉพาะกระทรวงพาณิชย์และสำนักงานส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ เร่งเจรจาประสานประเทศผู้ผลิตวัตถุดิบอย่างเช่นแอฟริกาคองโกและประเทศที่ค้นพบแหล่งแร่รัตนชาติใหม่ๆให้นำมาจำหน่ายในไทยครับพร้อมทั้งเปิดตลาดใหม่ในตะวันออกกลางที่มีศักยภาพการบริโภคสูงรวมถึงสนับสนุนผู้ประกอบการไทยเข้าร่วมงานแสดงสินค้าและรถโชว์ในต่างประเทศด้วยครับไปฟังเสียงรองประธานสายงานส่งเสริมจังหวัดพูดถึงเหตุการณ์ครั้งนี้ครับ
ในเรื่องอัญมณีหมดละ นะครับปัจจุบันนี้เรานำเข้าวัตถุดิบเรื่องของอัญมณีเนี่ยร้อยละเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์การที่จะเป็นศูนย์กลางในการผลิตและการจำหน่ายได้เราจะต้องมีวัตถุดิบเราจึงขอให้ทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เนี่ยช่วยในการที่จะให้ทางทูตพาณิชย์ทั่วโลกนะครับหรือสคตเนี่ย เชิญชวนประเทศที่ยังมีวัตถุดิบอยู่เป็นจำนวนมากยกตัวอย่างเช่นประเทศทางแถบแอฟริกาไม่ว่าจะเป็นไนจีเรียโมซัมบิกมาดากัสการ์หรือแทนซาเนียแล้วก็ยังมีประเทศใหม่ๆอย่างเช่นคองโกแล้วก็ประเทศอื่นอีกที่ค้นพบว่ามีวัตถุดิบเรื่องของแร่รัตนชาติมากก็อยากจะให้เชิญชวนมา ส่งตรงมาที่จังหวัดจันทบุรีเราหรือประเทศไทยเราเราจึงจะจะมีวัตถุดิบคงความเป็นศูนย์กลางในการผลิตได้แล้วเราก็ขอท่านในเรื่องของการตลาด ใหม่ๆนะครับตลาดที่จะไปแสวงตลาดจำหน่ายซึ่งปัจจุบันเราก็จะจำหน่ายตลาดหลักของเราจะเป็นประเทศจีนและอเมริกาแต่ปรากฏว่าวันนี้เราก็มีผลกระทบจากเรื่องของภาษีทรัมป์นะครับทำให้เราควรจะต้องไปหา ตลาดอย่างเช่น ทางตะวันออกกลางซึ่งทางประเทศตะวันออกกลางนิยมเรื่องอัญมณีเป็นอย่างมากนะครับก็เลยขอเพื่อที่จะ ไปออกรถโชว์หรือไปเปิดบูธไปงานแสดงสินค้าต่างๆ
ภายหลังการรับฟังข้อเสนอนะครับของนายจตุพรบุรุษพัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เนี่ยก็บอกว่าประเด็นที่นำเสนอมาทั้งหมดเนี่ยจำเป็นต้องนำข้อมูลไปพิจารณาในรายละเอียดเชิงลึกอีกครั้งเพื่อที่จะประเมินแนวทางการดำเนินการที่เหมาะสม แต่อย่างไรก็ตามนะครับก็ยังยืนยันครับว่าโดยหลักการกระทรวงพาณิชย์เนี่ยไม่มีข้อขัดแย้งหรือข้อขัดข้องแต่อย่างใดและก็พร้อมสนับสนุนอย่างเต็มที่เพื่อที่จะผลักดันให้เกิดรายได้กลับคืนสู่ประเทศ
คนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องตลาดอัญมณีของจันทบุรีร้องขอ ก็มีสองสามเรื่องนะเรื่องหนึ่งก็คือวันนี้เราต้องยอมรับว่า วัตถุดิบของเราเนี่ย มันไม่ไม่มีเหมือนเดิมละนะมัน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 ไม่มีเพราะว่ามัน มันมันต้องมาจากต่างประเทศอะไรต่างๆนะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เรายังคงมีอยู่คือเรื่องของ ช่างฝีมือซึ่งเป็นอัตลักษณ์ที่มีความสำคัญนะ ซึ่งวันนี้เรายอมรับว่าเรามีช่างฝีมือที่ผมคิดว่าน่าจะระดับโลกนะแล้ววันนี้ผมก็เห็นถึงความพยายามที่จะมีการสอนมีการรักษาตรงนี้ไว้แต่อาจจะยังไม่พอนะผมคิดว่าเนี่ยมันต้องเพิ่ม ท่านรัฐมนตรีสุชาติก็ให้ข้อแนะนำว่าท่านเป็นรัฐมนตรีอดีตรัฐมนตรีแรงงานต้องเพิ่มศักยภาพตรงนี้แล้วต้องรักษาให้มากไว้นะครับแล้วเรื่องของการค้าขายเนี่ยผมคิดว่าวันนี้ตลาดมันอาจจะไม่เหมือนเมื่อก่อนนะครับ มันอาจจะไม่คึกคักเหมือนเมื่อก่อนนะครับแล้วก็เราก็ต้องหาตลาดใหม่ๆให้กับทางผู้ค้าด้วยเหมือนกันนะครับวันนี้มีการเจรจาหลายอย่างนะครับทางผู้ประกอบการอาจจะมีความกังวลเรื่องของทาริฟซึ่งภาษีอาจจะเพิ่มมากขึ้นเนี่ยผมว่ามันอยู่ระหว่างการเจรจาอยู่ นะเราก็พยายามจะพูดคุยตรงนี้ให้ดีที่สุดนะครับ
ขณะที่ภารกิจวันที่สองค่ะนายจตุพรบุรุษพัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์พร้อมด้วยนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ไปลงพื้นที่จังหวัดจันทบุรีโดยมีนายมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีพร้อมคณะผู้บริหารสำนักงานพาณิชย์จันทบุรีใช้เวลาสำหรับภารกิจในวันที่สองลงพื้นที่รับฟังปัญหาติดตามสถานการณ์ลำไยในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีโดยเลือกสถานที่จัดประชุมที่สวนพฤกษศาสตร์ป่าชายเลนนานาชาติรเก้าตำบลหนองบัวอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะร่วมด้วยนางสาวยานทิชาบัวเผื่อนสสจันทบุรีตัวแทนผู้ประกอบการส่งออกผลไม้ตัวแทนชาวสวนลำไยมาร่วมประชุม ทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีได้กล่าวถึงภาพรวมของปัญหาการส่งออกหลังจากเกิดสถานการณ์ความตึงเครียดแนวชายแดนที่ส่งผลให้มูลค่าการค้าชายแดนตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถึงปัจจุบันเป็นศูนย์ขณะที่นายเกียรติศักดิ์พูนเพิ่มเลขาธิการสมาคมการค้าและการท่องเที่ยวชายแดนไทยกัมพูชาเสนอให้กระทรวงพาณิชย์ออกมาตรการเยียวยาให้กลุ่มผู้ประกอบการรายย่อยทั้งสามด่านชายแดนรวม สองพัน รายนอกจากนี้ในส่วนของตัวแทนผู้ประกอบการท่องเที่ยวยังฝากในเรื่องของการปรับลดงดเก็บภาษีและลดอัตราดอกเบี้ยจัดแคมเปญส่งเสริมการท่องเที่ยวในจังหวัดจันทบุรีด้วยค่ะ
หลังจากเดือนกรกฎาคมแล้วทำให้ตัวเลขเราเนี่ยถึงปัจจุบันเนี่ยเป็นศูนย์นะครับซึ่งซึ่งผลกระทบเนี่ยที่ในส่วนของชายแดนที่เราเจอนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนที่ ประเด็นที่เราผู้ประกอบการในส่วนของการค้าชายแดนเนี่ย หลักๆที่เราขอก็คือส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของการเยียวยานะครับเยียวยาผู้ประกอบการ ส่วนใหญ่จะเป็นพวกรายย่อยนะครับรายย่อยก็คือพวกที่ค้าขายอยู่บริเวณตลาดนะครับตลาดชายแดนทั้งหมดนะครับทุกด่านรวมกันนั้นน่าอยู่ประมาณ สองพัน รายนะครับต้องร้องขอนะครับในส่วนของกร.พาณิชย์เนี่ย ลองหาวิธีการหรือหรือแนวทางที่จะมาช่วยผู้ประกอบการรายย่อยและ กลุ่มนี้นะครับ
ทางด้านของนายสัญชัยปุรณชัยคีรีนายกสมาคมผู้ค้าและส่งออกผลไม้ไทยได้มีการให้ข้อมูลถึงปัญหาการส่งลำไยฤดูกาลไปจีนปีนี้พบปัญหาตั้งแต่ช่วงปลายเดือนกรกฎาคมที่จีนใช้มาตรการตรวจสารซัลเฟอร์ไดออกไซด์ทั้งผลคือเนื้อและเปลือกรวมกันโดยทางจีนมอบหมายกลุ่มงานอย.อาหารและยาของกระทรวงสาธารณสุขจีนมาเป็นหน่วยตรวจจับซึ่งผู้ประกอบการส่งออกทำตามมาตรฐานเดิมทุกปีการตรวจแบบนี้ค่าจึงเกิน ห้าสิบ พี พี เอ็ม อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ โดยเสนอว่าภาครัฐต้องชัดเจนว่าจะส่งใครไปเจรจาในระดับประเทศไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์หรือกระทรวงการต่างประเทศซึ่งผลผลิตลำไยของไทยณวันนี้เนี่ยรอไม่ได้ลำไยทางภาคเหนือกำลังออกการเจรจาต้องแสดงให้ได้ว่าผู้ประกอบการส่งออกไทยกำลังพยายามปรับตัวต้องการเวลาพยายามค้นหาสารเพื่อคงคุณภาพลำไยมาโดยตลอดและซัลเฟอร์ไดออกไซด์ตอบโจทย์ที่สุดณเวลานี้
เนี่ยหน่วยงานของรัฐต้องชัดเจนว่าใคร จะไปเจรจา เพราะวันนี้เนี่ยถ้าเอา เอาอธิบดีเอาอะไรไปเจรจาเนี่ยเขาจะคุยด้วยหรือเปล่า นะฮะมันจะต้องไปถึงระดับการเมืองระหว่างประเทศหรือเป็นระดับกระทรวงต่างประเทศหรือระดับรัฐมนตรี เอาเรื่องนี้ไปเจรจาให้มันหนักแน่น นะครับถ้าวันนี้เนี่ยเรายัง เรายังรอรอรอเดี๋ยวเวลาก็จะผ่านไปแล้วนะครับเพราะว่ามันรอไม่ได้แล้วของบนต้นตอนนี้พร้อมที่จะเก็บตลอดแล้วเข้าตุลาไปแล้วเนี่ยทั้งสองภาคเลยเหนือกับตะวันออกจะพังทั้งระบบ
ใน สาม สี่ ห้า เดือนนี้เราจะได้ส่งลำไยในจำนวนทั้งหมด สามแสนห้าหมื่น ตันไปยังจีน อยากจะให้ท่านช่วยดำเนินการในการประสานงานกับทางทุกจีนเพื่อให้การส่งลำไย ที่มีผลกระทบให้ส่งนะฮะอย่าให้มีเรื่องติดขัดขอฝากกับท่านไว้ด้วยครับเพราะชาวบ้านฝากให้กับท่านพบผลที่ได้รับในปีนี้เราเตรียมไว้แล้วก็ทำให้ ผลกระทบอย่างน้อยๆเนี่ยมันให้มันน้อยที่สุดนะครับ
ทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นายจตุพรบุรุษพัฒน์ได้มีการกล่าวนะคะบอกว่าทราบปัญหานี้มาล่วงหน้าและกระทรวงเกษตรก็ได้พยายามเจรจากับทาง จี เอ ซี ซี สำนักงานศุลกากรแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนแล้วต้องรอผลการเจรจาขณะที่ประเด็นในเรื่องของการเยียวยาผู้ประกอบการการกระจายสินค้าภายในประเทศทางพาณิชย์ก็รับว่าจะนำไปดำเนินการนะคะแต่ว่าสำหรับปัญหาใหญ่ในเรื่องส่งออกลำไยตนและนายสุชาติจะหาแนวทางเสนอปัญหากับทางทูตจีนก็ยอมรับค่ะว่ากังวลแล้วก็เชื่อว่าไม่ง่ายในส่วนของการส่งออกสินค้าผลไม้ไทยก็พบว่าถูกเตือนมาตลอดครั้งนี้จีนดำเนินการเร่งด่วนแจ้งมาตรการแล้วตรวจเลยพบการตีกลับทันทีเป็นสิบตู้จากสองลงในพื้นที่จันทบุรีในส่วนของกระทรวงพาณิชย์ก็เร่งตามนโยบายไทยทำไทยใช้ไทยช่วยไทยเพื่อช่วยสนับสนุนผู้ประกอบการต่อไปด้วยค่ะ
ถ้าสินค้าออกมาในช่วงนี้ซึ่งยังไม่สามารถไปได้เนี่ยอาจจะขอกระจายในประเทศให้มากที่สุดก่อน เพื่อลดภาระให้พี่น้องเกษตรกรที่ในจังหวัดจันทบุรี ในขณะเดียวกันก็ท่านคุยกับท่านสุชาติว่าอาจจะเป็นต้องหาตลาดใหม่ๆซึ่งก็ทดลองหลายประเทศแล้วในการที่จะนำไปสู่ในการขายตลาดใหม่ๆในต่างประเทศอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องที่ต้องช่วยคือเรื่องของการแปรรูป ทำไงให้สามารถนำสู่ในการแปรรูป ให้ทำให้เป็นระบบของการผลิตที่เป็นแปรรูปและสามารถขายได้ อันนี้ก็เราก็ต้องเร่งกัน ดำเนินการตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นในส่วนนี้ผมคิดว่าทางกระทรวงพาณิชย์นะฮะโดยผมที่มาในวันนี้กับท่านสุชาติ กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเราก็จะเร่งในการช่วยแก้ไขปัญหาให้พี่น้องเกษตรกรและพี่น้องผู้ประกอบการเรื่องของเกี่ยวกับลำไยครับ
แรงงานภาคฤดูเนี่ยเราควรจะต้อง อำนวยความสะดวกใช้มาตรา หกสิบสี่ ให้นำเข้ามาโดยชั่วคราว สาม เดือน หก เดือนอย่างเงี้ยแล้วต่ออายุไป แต่ถ้าให้มาจัดจ้างแรงงานแบบ เอ็ม โอ ยู เลยเนี่ยมันใช้เม็ดเงินที่สูงเกษตรกรไม่มีเงินในส่วนนี้แล้วก็การเคลื่อนย้ายแรงงานเช่นจากจันทบุรีจะไปจังหวัดปราจีนบุรีหรือไปจังหวัดชุมพรอย่างเงี้ย บางทีไอ้มาตรา หกสิบสี่ มันจะมีปัญหานิดนึงแต่เรามีช่องทางแก้ไขอยู่ซึ่งเราเคยนำเรียนท่านนายกรัฐมนตรีไปแล้วเรื่องนี้นะครับแล้วเดี๋ยวจะไปหารือท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานอีกครั้งหนึ่งขอให้มั่นใจได้ว่าเรื่องแรงงานเป็นเรื่องสำคัญมากเพราะว่าถ้าเราไม่มีแรงงานผลไม้เรามีเต็มต้นไม่มีใครเก็บก็ก็จะสูญเสียตรงนั้นนะครับ